นี้เราอยู่กันที่โรงแรมคุณโฮเทลนะคะเดทนะคะหลังบ้านกันนะคะเป็นเทรนครั้งแรกของจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาติดตามกันได้เลยนะคะ
งานนี้บอกเลยนะเจ้าทุกจากลำปางมานะคะปุ๊บนะคะ ทุกคนยุ้ยก็ต่อรถ บี ที เอส นะคะหน้าไปทางเส้นทางเคหะไปแบริ่งกว่าสถานีนะคะทางยาวมาเรื่อยๆเลยนะเจ้าตรงมาเลยนะคะเราก็มาถึงสถานีแบริ่งแล้วเราก็เจ้าทุกคนเข้าในซอยไปประมาณหนึ่งโลกว่าๆเท่านั้นแหละเราก็ไลฟ์สดรอนะคะ มีเรียน สิบเอ็ดโมงนะคะหนึ่งอาชีพที่เราอยู่ในเราสามารถทำงานได้เลยนะคะ อาจจะสอบถามว่าเอ้ยพี่ยุ้ยเดินทางมาทางแบรนด์ support ไหมนะคะสำหรับยุ้ยเลยนะคะ เดินพันกว่าโลนะคะค่าใช้จ่ายเราทุนนะคะ เพื่อตัวเองนะคะยอดในธุรกิจของเรานะคะตัวยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ในยุคนี้เราปฏิเสธความรู้ไม่ได้เลยนะสำคัญมากๆนะคะสำหรับแม่ค้าออนไลน์ในยุคนี้แล้วอีกหลาย ๆ ธุรกิจนะคะเรียน
คนคะก็จะพาไปทานบุฟเฟ่ต์นะคะซีโอเตรียมไว้ก่อนขึ้นเรียน
ทานอาหารเรียบร้อยแล้วพร้อมไปเรียนกันเลยค่ะ
พอแล้วแล้วพอแล้วคือ รู้เลยว่าอัดไปแน่นคือไม่ได้จริง ๆ คือเอาแค่ เอาแค่
คอมเมนต์ก็ขอคอมเมนต์หน่อย
ของว่างเบรก support ตลอดทั้งวันเลยคืออาหารคืออิ่มจุกๆนะคะ
ก่อนค่ะ
เดี๋ยวนะคะ สำหรับยุ้ยแล้วการเดินทางมาวันนี้เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ที่อัดแน่นต่อยอดให้กับธุรกิจของตัวเองกันประเมินมูลค่าได้จริงๆนะคะสำหรับวันนี้ที่ยุ้ยได้รับมา